กินอยากใส่น้ำแข็งก็ได้อยากจะเย็นก็ไปแช่ตู้เย็น
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ
เขาจะค่อยๆซึมซับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ
ทำไมผมอยาก
ดาวโจนส์ VIP นะครับของวันที่ 11 มกราคม 2568 วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับสีแดงสีแดงนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับเมื่อวานนี้รู้สึกว่าหลุดนะ หลุดนะครับวันนี้เอาใหม่นะครับ8 กับ 9 1 2 3 4 5นะครับจดเลยครับ
เป็นสารสกัดจากสารคน รับประทานได้อย่างมั่นใจเลยจ้า
เจ้าแรกและเจ้าเดียวจริงๆคุณผู้ชมค่ะอย่างที่บอกไปนี่คือสุดยอดความพิเศษนะคะรวมไปถึงใครที่มีปัญหาบอกว่าโอ้โหเรื่องแกะอะไรก็ยากแต่แม่อยากให้อยู่ที่แก้วตอนนี้เริ่มใส่ใกล้ใกล้ใกล้มาเรื่อยๆแล้วเพราะอะไรนี่แหละคุณผู้ชมค่ะใช้เองโดยที่ไม่ใช้ความคนมาแล้ว
เราทำอะไรก็ได้ให้มันง่ายในการรับประทานคนเฒ่าคนแก่เนี่ยมันกลิ่นนิดนึงเหม็นนิดนึงเขาไม่เอาเขาไม่กินต่อไม่ซื้อเอามาวางไว้เฉยๆแต่วันนี้ไม่มีสีไม่มีกลิ่นเป็นคอลลาเจนเพียวเป็นคอลลาเจนสดๆเลยเพียวใช้นวัตกรรมนะที่ได้มาตรฐานเรามีโรงงานนะที่ได้มาตรฐาน GMP อย.มั่นใจได้นะมีผู้ ผู้เชี่ยวชาญต่างให้การยอมรับว่าประทับใจเป็นคอลลาเจนที่ใส่มือโดยที่ไม่ต้องใช้ช้อนคนเลยนะรับประทานกับน้ำเปล่านะเป็น
จะทันอยู่นะจะทันนะครับ8 กับ 9นะครับ8 กับ 9นะครับ ออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับ2 ยามครึ่งนะ
ไม่มียาไหนบนโลกใบนี้ที่สามารถรักษาข้อเข่า
โอ้มือเย็นไปหมดเลยอ้าว มามา มา มา อันนี้ออกมาได้ยังไงเนี่ย
เองอันธพาลนะมาตากแดดตรงนี้ ตากแดด
โอเคครับไม่เอากัดกัน เลยวิ่งไปดูเมื่อกี้ ครับครับครับ